กองผสม ถวายความเคารพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทางขวา ระวัง ปัญญา ไว้
ในขณะนี้ครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากประตูภูธรลีลาศเข้ามายังพระลานพระราชวังดุสิตเพื่อปฏิบัติหน้าที่องค์ผู้บังคับกองผสม พระองค์จะทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสม
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเอกพิเศษค่ะ
กองผสม ติด ตาม กองผสม ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางขวา เรื่อง วันยา วุฒ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็น ผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 11 กองพัน ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนามพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังจากนั้นองค์ผู้บังคับกองผสมเสด็จพระราชดำเนินไปยังรถตรวจพลสวนสนามคันที่2เพื่อทรงร่วมตรวจพลสวนสนามค่ะ
คุณผู้ชมครับ สำหรับรถนำสองคันที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เบื้องซ้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น จะมีธงชัยราชกระบี่ยุทธส่วนเบื้องขวาจะมีธงชัยพระครุฑพ่า ส่วนธงชัยพระครุฑพ่าจะมีรูปครุฑปักไหมสีแดงบนผืนผ้าสีเหลือง ธงทำจากไม้ชัยพฤกษ์ยอดหอกคร่ำทองกราบธงผูกหางนกยูงสอดใส่ในแผ่นสำริดโบราณ แต่โบราณกาลเราเชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเปรียบเสมือนพระนารายณ์อวตารลงมาสู่โลกมนุษย์ กระบี่มาจากภาษาบาลีว่ากะปิแปลว่าวานอนผ้ามาจากภาษาบาลีที่แปลว่าพาหนะ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญธงชัยราชกระบี่ยุทธอยู่ทางซ้ายและธงชัยพระครุฑพ่าอยู่ทางขวาตามโบราณราชประเพณีสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ที่รถยนต์พระที่นั่งนั้นจะเห็นธงมหาราชนะคะซึ่งเป็นธงสำหรับพระมหากษัตริย์จัดอยู่ในประเภทธงพระอิสริยยศตามพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2522
องค์ผู้บังคับกองผสมจะกลับมาประจำหน้าแถวทหาร ต่อไปจะเป็นการปรับรูปขบวนของแถวสวนสนาม ในส่วนของวงโยธวาทิตก็จะขยับเข้าจุดเช่นกัน
ไป อัน
สม บาง อาวุธ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสวนสนาม แตรเดี่ยวจะให้สัญญาณหน้าเดิน2จบ ซึ่งในขณะนี้ กำลังพลสวนสนามกำลังเดินไปสู่แนวปรับรูปขบวนเพื่อเตรียมการสวนสนาม ในการสวนสนามครั้งนี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นองค์ผู้บังคับกองผสม ในการสวนสนามครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่องค์ผู้บังคับกองผสมพล ในขณะนี้องค์ผู้บังคับกองผสมสดุดกระบี่ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นพระองค์จะทรงวิ่งเข้าประจำจุดเข้าเฝ้าบริเวณข้างพระพลาที่ประทับ
การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ใช้หมวกยอดผู้สีดำและสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทองเสื้อสักหลาดหรือเสื้อสีแดง
ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎประดับด้านหน้าหมวกยอดหมวกและสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทองเสื้อเต็มยศรักษาพระองค์เป็นเสื้อชั้นนอกคอปิดสีน้ำเงินดำกางเกงขายาวสีน้ำเงินดำแถบไหมทองคันชีพและเข็มขัดรองเท้าหุ้มข้อหนังสีดำคาดกระบี่สายกระบี่แถบไหมทองถุงมือสีขาว
สำหรับเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ เป็นหมวกยอดสีขาวมีพู่สีฟ้าสดมีตราราชวัลลภที่หน้าหมวก
พันสวนสนามที่ 5 มีพันโทพงศกรเสืองามผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นผู้บังคับกองพันสักหลาดสีน้ำเงินดำปลอกคอทำด้วยกำมะหยี่สีเลือดหมูมีขอบดิ้นทองภายในมีลายช่อชัยพฤกษ์ประดับดอกพุตานปักด้วยดิ้นทองรอบคอเสื้อ ที่อกเสื้อด้านขวาติดเครื่องหมายอักษรพระปรมาภิไธยภปร.ทำด้วยโลหะสีทอง
สำหรับเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์เป็นหมวกย่อสีขาวมีพู่สีบานเย็นมีตราราชวัลลภที่หน้าหมวก เสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีบานเย็นแผงคอและข้อมือเป็นกำมะหยี่สีเทาปักลายดอกไม้และข้อมือกำมะหยี่สีเทาปักอักษรพระปรมาภิไธยวปร.ดิ้นทองและดิ้นเงินไขว้กัน
การแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ใช้หมวกยอดสีขาวมีพู่สีฟ้าหม่นหน้าหมวกมีพระตาพระคุดผ้ายอดหมวกและสายรัดคางโซ่ถักทำด้วยโลหะสีทอง
กองพันสวนสนามที่ 8 จัดจากกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพันโทกฤษรินทร์ดวงอุไรเป็นผู้บังคับกองพัน ในดุมมีอักษรพระนามาภิไธยย่อสก แผงคอและข้อมือทำด้วยกำมะหยี่สีดำที่ข้อมือด้านนอกปักเป็นรูปอักษรพระนามาภิไธยย่อสก
เครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ ใช้หมวกย่อสีขาวมีพู่สีดำ ด้านหน้าหมวกมีตรามหาจักรีภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ เสื้อสักหลาดหรือเสิร์ชสีเหลืองปลอกคอโดยรอบทำด้วยกำมะหยี่สีดำปักลายช่อชัยพฤกษ์ด้วยดิ้นทอง แนวอกมีดุมโลหะสีทองขนาดใหญ่7ดุม กางเกงสักหลาดหรือเสิร์ชสีดำ
จากนั้นนะคะตามมาด้วยกองพันสวนสนามที่ 10 ค่ะ แต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ใช้หมวกยอดสีขาวมีพู่สีดำเสื้อผ้าสีเหลืองขอบคอเสื้อด้านบนเป็นไหมทองฉลับและรูปเครื่องหมายยศบริเวณปลายแขนทั้งสองข้างเป็นไหมทองกระดุมชุบสีทองมีตราสมอทรกางเกงขายาวสีน้ำเงินดำแถบไหมสีทอง2แถบสายคันชีพดิ้นทองพื้นสีดำสายรัดประคตดิ้นทองหัวเข็มขัดชุบสีทองมีตราสมอทร
ซึ่งในวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นี้ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเป็นองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ ม้าทรงชื่อฟรุตเฮนรี่เป็นม้าสายพันธุ์ดัชวอมบัตอายุ 14 ปีเพศผู้สีดำ และในขณะนี้วงโยธวาทิตเปลี่ยนเป็นเพลง King Cotton สำหรับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์เป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพบกตั้งขึ้นตามพระกระแสรับสั่งของพลเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารฐานดรศักดิ์ในขณะนั้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 โดยเริ่มจาก แตรเดี่ยวจะเป่าให้สัญญาณเตรียมตัว2จบ รองผู้บังคับกองผสมจะสั่งกองผสมแสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพล
ชัยเฉลิมพล ตรงหน้า เรื่อง วันยา อุ้ย
ในขณะนี้นะครับ หมู่เชิญธงกำลังเชิญธงชัยเฉลิมพลไปประจำทิศเหนือใต้ สำหรับหน่วยทหารของไทยธงทหารที่สำคัญคือธงชัยเฉลิมพล เดิมเรียกว่าธงประจำทัพ มีธงจุฑาทุตธิปไตยเป็นธงชัยเฉลิมพลประจำกองทัพธงแรกของไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2428 เพื่อแทนพระองค์ไปในกองทัพที่ยกไปปราบฮ่อที่เข้ามาก่อการจลาจลในแคว้นหัวพันทั้ง 6 ทั้ง 5 และแคว้น 12 ปันนา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2434 มีการตราพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามและเปลี่ยนธงประจำกองทหารเสียใหม่พร้อมทั้งเรียกธงประจำกองทหารต่างๆนี้ว่าธงชัยเฉลิมพล
หน้า จัง
สำหรับท่าเดินที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเรียกว่าท่าเดินเปลี่ยนสูงเป็นการเตะเท้าแล้วสืบไปด้านหน้าเรียบกับพื้นจะไม่ใช่การตบเท้าเหมือนการเดินสวนสนาม คุณผู้ชมครับ ลักษณะของธงชัยเฉลิมพลผืนธงจะเป็นลายธงชาติส่วนยอดธงบรรจุเส้นพระเจ้าหรือเส้นผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระพุทธรูปที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกแล้วชื่อพระยอดธง ดังนั้นธงชัยเฉลิมพลจึงมีองค์ประกอบที่สำคัญมีความหมาย3ประการคือผืนธงหมายถึงชาติ ยอดธง มีพระพุทธรูปหมายถึงศาสนาและเส้นพระเจ้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหมายถึงพระมหากษัตริย์
หมู่เชิญธง ตรงหน้า ระวัง วัดยอ ปุด หมู่เชิญธง เรียบ เอา
และนำกำลังพลสวนสนามกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ขยับ ยกอก ฮึบ มือลง
ต่อไป ให้ทหารทุกนาย กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจักปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทุกประการ พระพุทธเจ้าข้าขอรับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
วันยา วัน ยกออก กองผสม เรียบ เอา
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตน ของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้ ขอขอบใจในไมตรีจิต และคำปฏิญาณ สัญญาจากใจจริงของทุกคน ขอสนองน้ำใจไมตรีนั้น ด้วยความจริงใจเช่นเดียวกัน ความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีว่า ทหารทุกหมู่ทุกเหล่า จะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชน จึงขอให้ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมือง ใช้ความรู้ ความสามารถ และสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ อย่างมีเอกภาพ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วน ก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ได้อย่างเที่ยงแท้ อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญ ทั้งของตนเอง และชาติบ้านเมือง อย่างยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งอำนาจแห่งความจงรักภักดีอันมั่นคงต่อประเทศชาติ จงบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญและความสำเร็จในหน้าที่ทุกประการ
กองผสม ถวายความเคารพ ตรงหน้า ระวัง วันยา พุทธ ยกออกอัพ กองผสม เรียบ เอา